สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ช่องครูนิวนะครับ วันนี้ ก็มีโจทย์ ประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องของร้อยละมาให้ทุกคน ดูนะครับ ตัวอย่างก็คือขายสินค้าไปในราคา 600 บาท ได้กำไร 20% ถ้าต้องการกำไร 30% จะต้องขายกี่บาท นะครับ จากประโยคข้างบนนะครับ ขายไป 600 ได้กำไร 20% หมายความว่ายังไง ดูนะครับ หมายความว่ายังไงนะ ก็คือ เราขายไปก็คือมันจะต้องมี2ประเด็นคือ ทุนนะครับ แล้วก็ขายไปนะครับกำไร 20% นั่นหมายความว่าถ้าเราลงทุนไป 100 บาท เราจะต้องขายเท่าไหร่ ขาย 120 บาท ใช่ไหม อันนี้คือกำไร 20% แต่เราขายไปต้องเอาไว้ด้านหลังนะครับ แต่เราขายไป 600 บาท เราจะต้องหาให้ได้ว่าตรงเนี้ยทุนคือเท่าไหร่นะครับ โอเคไหม เพราะนั้นเวลาเราเทียบแบบนี้แล้วนะครับ ตั้งเทียบแบบนี้แล้ว ให้เรานำตัวข้างล่าง ตัวเนี้ย 600 เนี่ย นะครับ ให้เรานำ600 ตัวเนี้ย ขึ้นมาคูณกับตัวทะแยงนะครับ ขึ้นมาคูณกับตัวทะแยงคือ 100 600 คูณทะแยง แล้วก็หารด้วยตัวข้างบน 600 ก็คือ 120 อันนี้คือหลักการนะครับ เราก็จะได้ออกมาคือ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์นะครับ เนาะตัดศูนย์ตัดศูนย์ตัวนี้ 12 อะไรได้ 60 12 1 12 12 5 ได้ 60 นะครับ มันก็จะเหลือ 5 คูณด้วย 100 ก็คือได้500 บาท แสดงว่าทุนของเราตอนนี้ครับ อันนี้คือทุนนะครับ อันนี้คือทุนของเรา ทุน 500 บาท ตอนนี้เรารู้ทุนแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการกำไรอีก 30% จะต้องขายเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราลงทุนนะครับ 100 บาทนะครับ เราต้องขาย 130 นะครับ อันนี้ช็อตที่2นะครับ 30% แต่เรารู้ว่าทุน ถ้าเราทุน 500 บาท เราต้องขายเท่าไหร่ เราถึงจะได้กำไร 30% อันนี้สิ่งที่เราต้องการหานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาข้างล่างตัวนี้คูณทะแยงหารตัวบน ข้างล่างคือ 500 ทะแยงขึ้นไปคือ 130 ตัวบนคือ 100นะครับ ตัดเลยนะครับ100อะไรได้500 101ได้100 105ได้500นะครับ5คูณ130นะครับ ก็ได้เท่ากับ0 5 35ทด1 5 1 5 6 650เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการกำไร 30% เราต้องขายในราคา600 บาท ลองไปฝึกทำนะครับ โจทย์ปัญหาร้อยละ ไม่ยากครับ เทียบกับ100แล้วก็ถ้าได้กำไรก็เพิ่มขึ้นไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใน คลิปต่อไปนะครับ รอติดตามนะครับว่าครูจะนำเทคนิคอะไรตัวอย่างแบบไหนมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ